การทำผักดองโซดาเป็นวิธีที่ง่ายและรวดเร็ว ที่จะทำให้เราได้ผักดองที่แสนกรอบอร่อย โดยไม่ต้องต้มน้ำดองให้ยุ่งยากเลยนะคะ แถมสามารถรับประทานได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง หรือดองไว้ข้ามคืนก็จะได้รสชาติที่เข้าเนื้อยิ่งขึ้น นอกจากอร่อยแล้วผักดองยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องระบบขับถ่าย เพราะมีพรีไบโอติกที่ช่วยเพิ่มแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ ถ้าช่วงที่มีผักเยอะๆ หรือผักเหลือใช้ก็นำมาทำผักดองโซดาทานกันได้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเน่าทิ้งให้เสียดายค่ะ วิธีทำล้างผักทุกชนิดให้สะอาด จากนั้นก็นำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำตามชอบกันค่ะ เช่น หัวไชเท้าและแครอทหั่นแท่ง แตงกวาหั่นแว่น บรอกโคลีบีทรูทหัวหอมหั่นเป็นชิ้นบางๆ พอดีคำได้เลยค่ะ เมื่อหั่นผักเสร็จแล้วเราก็นำผักที่หั่นจัดเรียงใส่ในขวดโหลที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ ใส่แบบไม่ต้องอัดแน่นจนเกินไปนะคะ ถ้าชอบรสเผ็ดรสจัดสามารถใส่พริกขี้หนูหรือใส่กระเทียมโดยทุบเล็กน้อยลงไปด้วยได้เลยค่ะ ทีนี้มาผสมน้ำดองกันค่ะ ในที่นี้เราจะใช้หญ้าหวานหรือน้ำตาลหล่อฮังก๊วย เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลค่ะ เพราะไม่มีแคลอรี่ กินแล้วไม่อ้วนลงพุง เป็นน้ำตาลเพื่อสุขภาพ ให้เพื่อนๆผสมหญ้าหวาน สอง ช้อนโต๊ะ กับน้ำต้มสะอาดประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จากนั้นก็คนให้เข้ากัน ปริมาณความหวานปรับได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นใส่เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนให้ละลายเข้ากัน ปริมาณเกลือปรับตามชอบได้เลยค่ะ ต่อมาใส่น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อย มิลลิลิตร หรือปรับปริมาณตามชอบได้นะคะ ตามด้วยใส่โซดาลงไปได้เลย แล้วคนให้เข้ากันค่ะ เมื่อผสมเสร็จแล้วก็เทน้ำดองลงไปในขวดโหลได้เลยค่ะ จากนั้นก็เทโซดาส่วนที่เหลือตามลงไปจนท่วมผักเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง หรือทิ้งไว้ข้ามคืน เพื่อรสชาติที่ซึมเข้าเนื้อผักให้กรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เราสามารถเก็บผักดองโซดาไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และควรเก็บในภาชนะปิดสนิท และแช่เย็นไว้ตลอดเวลาด้วยนะคะ ผักดองโซดาเป็นเครื่องเคียงที่อร่อยสดชื่นและทำง่าย ทานคู่กับอาหารได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย อาหารเกาหลี หรือแม้แต่ทานเล่นก็อร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องระบบขับถ่ายจะดีขึ้นมากๆเลยนะคะ